สวัสดีค่ะ คุณสุมาพบอีกคลิปที่3เพราะว่าผ้าถุง มาก็เลยจะ ไล่ให้มันเสร็จเลย <laughs> ไล่มันเสร็จเพราะอะไร จะพาหลานไปบิ๊กซี พาหลานไปบิ๊กซีก็เลย มันยัง10 โมงฝ่าๆจะไปประมาณ11 โมงฝ่า วันนี้คุณสุจะถัก คุณสุจะถักสีเนี่ย ให้คุณบุญธรรมกับสีขาวนะคะ คุณบุญธรรม แล้วก็คุณสุก็ ถักสีไอ้ สีฟ้า ใส่อก38เสร็จใกล้เสร็จละเดี๋ยวนิดนึงแขนเสร็จละ นะคะแสงก็เสร็จ พอก็เสร็จแล้วก็ ใช้กำลังนะคะ กำลังจะเสร็จ อีกแป๊บหนึ่งพอดีมัวแต่ทำโน่นทำนี่อันนี้คุณสุดเสร็จละสีฟ้า ตัวนี้อก40นะคะตัวนี้อก40รีดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำลายดอกมะลิก็น่ารักดี แต่เดี๋ยวคุณสุจะทำอีกตัวคุณสุจะทำดอกมัน ตัวหนึ่งตัวนี้จะทำดอกมันป่า มันป่าที่มีฉัตรมีอะไรข้างบน ก็สวยดี ดอกมะลิก็สวยดี <laughs> ตัวไหนเสร็จก็สวยนะ คุณสุใส่สีไอ้ไมโลนะคะ สีไมโลแล้วก็คุณสุตัดผ้าถุง มาแล้วนะคะ ใส่โบ เก๋ๆซัมโบแล้วก็กระดุมนะคะคุณสุลองตัดใส่ป้ายแบบป้ายก็ใส่สบายดีนะ ป้ายก็สบายดีนะคะอันนี้เป็นผ้าถุง งานปักทั้งผืนนะคะ ปักทั้งผืนเป็นดอกพิกุลนะคะ ตัวนี้คุณสุเลือกกะปิแดงนะคะกะปิแต่ดอกพิกุลเป็นสีแดงนะคะ ดอกพิกุลก็เป็นสีแดง งานเขาประณีตมากใส่สบายมากนะคะคุณสุตัดมาเมื่อเช้านะคะก็ใส่เรียบร้อย ใส่สบายสบาย นะคะใส่สบายสบาย เพราะว่าผ้าถุงเพิ่งมา ถ้ามาก็ไล่ไว้แล้วก็นะคะพอดีคุณสุติดลูกค้าไอตัวสีไอ ตัวสีเทา ตัวนี้คุณสุได้มาผืนเดียวนะคะ เทานมเทาฟ้าเนี่ยคุณสุได้มาผืนเดียวก็จะให้ คนที่เขาจ่ายตังค์แล้วนะคะคนไหนที่ไม่ได้คุณสุก็ขอโทษเพราะว่ามันหมดแล้วนะคะ ตอนแรกคุณสุสั่งเขาห้าผืนหรือ6ผืนเนี่ยค่ะปรากฏว่าหมดแล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะคนไหนที่ได้แล้วก็ยินดีด้วย <laughs> ก็นะ ก็มันมีแค่นี้เนาะทำไงได้นะ มันหมดก็อยากขายนะคะไม่ใช่ไม่อยากขายนะคะ อยากขายเหมือนกันก็อยากขายเยอะๆนะคะ แต่มันไม่มี <laughs> ให้เราที่จะขายให้ลูกค้านะคะ แต่ฟ้าเทานะคะฟ้าเทา มีน้ำหนักดีมากนะคะ ฟ้าเทา เดี๋ยวคุณสุก็ แพ็คส่งคนที่คุณสุติดนะคะที่เขาโอนตังแล้วคุณสุก็ขอโทษคนที่ไม่ได้นะคะขอโทษก็เอาผืนใหม่ที่มาที่ใหม่ที่ยังใหม่ๆสวยๆนะคะพอดีมันได้มาผืนเดียวเนาะผืนเดียวก็อย่าว่ากันนะคะ450 บาทนะคะปักทั้งผืนเลยนะคะ ตัดป้ายก็สวยนะคะตัดป้ายก็สวยนะคะ โอเคตอนนี้เรามาพูดถึงผืนลายใหม่ที่มานะคะ ส่วนที่คุณสุติดลูกค้านะคะติดลูกค้าผืนที่คุณสุใส่นะคะ สุจะแพ็คส่งนะคะ สุจะแพ็คส่งนะคะมา น่าจะครบแล้วนะคะ น่าจะครบทุกคนนะคะ น่าจะสุดติดทั้งหมด5คนนะคะ5ท่านนะคะ5ท่านนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องสีใหม่นะคะคนไหนที่ไม่ได้สี ฟ้าเทาก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่ามันสีใหม่สวยฝ่านะคะ ก็เอฟให้เร็วๆนะคะทักให้เร็วๆเพราะมันมีแค่นี้หมดแล้วนะคะหมดแล้วก็หมดเลยเนาะเขาก็ไม่ใช่ว่าจะต้องทำมาซ้ำๆใช่ไหมคะ คือเราก็ต้องเข้าใจกันนะคะ คือเราต้องเข้าใจกันนะ <laughs> คือเราต้องเข้าใจกันว่าบางอย่างมันมีแค่นี้เนาะคือคนขายก็อยากขายนะไม่ใช่ว่าไม่อยากขายคุณสุก็อยากขายนะคุณสุจะได้นิดหน่อยแต่คุณสุก็อยากขายอะไรอย่างนี้นะคะ อย่าน้อยใจนะคะบางครั้งเนาะคุณสุก็คิดว่าจะซื้อได้แต่ซื้อไม่ได้นะคะบอกว่าหมดแล้ว หมดแล้วก็ต้องหมดตามเขานะคะเพราะว่าเขาเป็นคนทอเนาะเราไม่ได้เป็นคนทอ <laughs> คนทอบอกว่าหมดก็ต้องหมดนะคะ แต่นี้มาดูนะคะ ดูสิคะสวยแค่ไหน นางพญาไหม เป็นสีอิฐนะคะ สีส้มอิฐนะคะ โอ้โหแต่เห็นก่อนก็ตัดตัวนี้แหละ <laughs> เห็นก่อนก็ตัดตัวนี้นะคะสีส้มอิฐนะคะเป็นงานปักทั้งผืนนะคะตัวปักเป็นตัวครีมเบจนะคะตัวครีมเบจแล้วก็ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะตัวนี้เป็นสีส้มเป็นสีเหมือนหมากสุกนะคะ แต่ส้มเขาเป็นส้มอิฐนะส้มมอมอนะคะไม่ได้ส้มแบบแป๊ดๆนะคะ ดูงานปักเขานะคะ นะ โอเค450 บาทนะคะ ค่าส่งเท่าเดิมนะคะที่จริงน้ำมันขึ้นเขาขึ้นกันหมดแล้วเขาขอคุณสุขึ้นนะคะคนที่ส่งคุณสุ เขาขอคุณสุขึ้นนะคะ ค่าส่งตกผืนหนึ่ง15 บาทนะคะเพราะว่าน้ำมันเขาขึ้นนะคะเข้า มาจากไกลนะคะ งานสวยมากนะคะ คุณสุมีสีส้มนี่คุณสุมี2นะคะ สีละ2นะคะ ถ้าใครจะรับก็นะคะ เดี๋ยวคุณสุว่า คุณสุมีแต่คุยว่ามีกี่มี2แต่บางครั้งคุณสุก็มีผืน มีสองอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวโมโม ตอนนี้เรามาสีไผ่นะคะ สีเหลืองไผ่เนี่ยไม่ค่อยมีผ้าถุงตัดมาเนาะ มาเรามาเหลืองไผ่นะคะโอ้โหทำไมสวยขนาดนี้ อดใจได้ไหมเนาะ คน ขายอดใจได้ไหมเนาะ ดูสิคะ สวยมากใช่ไหม ปักครีมเบจและตัวส้มนะคะตัวนี้เป็นส้มนี่เป็นชมพูนะคะนี่เป็นเขียวอ่อนนะคะ ปักทั้งผืนนะคะปักทั้งผืน ใส่สบายนะคะ ปักทั้งผืนนะคะอันนี้คือสีเหลืองไผ่นะคะ สีเหลืองไผ่ผ้าถุงเหลืองไผ่ไม่ค่อยจะมีมานะใช่ไหม สุก็ไม่รู้ว่ากล้องสุเป็นอะไร โอเค แต่นี้มาสีปูนแดง สีปูนแดงนะคะ จะ จริงก็สวยทุกผืนนะ สีปูนแดงแต่ตัวปักดอกพิกุลเขาจะเป็น ฝ้ายสีม่วงนะคะ ตัวนี้เป็นครีมนะคะตัวนี้เป็นเหลืองไผ่ตัวนี้เป็นฟ้าอมเขียวนะคะ เนาะ เหมือนจะจีบบัวนะคะ เหมือนจะจีบบัวแต่ น่าจะเป็นจีบบัวหรือเปล่าคะ ลองดูสีให้กันดู แต่ตัวปักดอกพิกุลเขาเป็นม่วงนะคะม่วงขีดนะคะแล้วตัวนี้เขาก็จะเป็นเหลืองไผ่นะคะแล้วก็จะเป็นฟ้าอมเขียวนะคะแล้วก็จะเป็นส้มโน้ตนะคะ ส้มโน้ตตรงตีนเขานะคะ โอเค สามสีแล้วใช่ไหม โอเคตอนนี้เรามาสีม่วงนะคะ สีม่วงเนาะ สีม่วงปากดอกเขาเป็นสีครีมนะคะและตัวกลางเขา เป็นสีชมพูนะคะ เขาก็ไม่ได้กับม่วงว่านั่นนะคะเขาม่วงมอๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นชมพูแล้วก็เป็นส้มโอรสแล้วก็จะเป็น สีครีมนะคะ ตัวนี้เป็นครีมนะคะ โอเค นี่เป็นครีม ตัวนี้เป็น ชมพู นี่เป็นส้มโอรสแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำเงิน สวยซะจนจับต้องค่อยๆจับ <laughs> ค่อยๆจับนะคะ แล้วก็สี มัสตาร์ดนะคะสีมัสตาร์ดนะคะ น่าจะเป็นสีสุดท้ายแล้วนะคะ เหลืองมัสตาร์ดนะคะ น่าจะหมดแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ สีสุดท้ายนะคะเหลืองมัสตาร์ดเนาะคุณสุก็จะอัดแค่นี้ละ เหลืองมัสตาร์ดเขาก็ดอกสีครีมเบจนะคะส้มแล้วก็ส้มแล้วก็ชมพูแล้ว ค่ะ ตัวนี้สวยนะคะตัวนี้สวย นะคะ เดี๋ยวไงคุณสุก็จะนะคะ โอเคนะเราก็ตัดวีโอแค่นี้เดี๋ยวถ้าไงก็รอชมนะคะ